Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ บ้านทองธารา โครงการบ้านคุณภาพราคาประหยัด ในทำเลที่น่าอยู่ ใช้เวลาเดินทางไปยังสนามบินสุวรรณภูมิเพียง 20 นาที เป็นบ้านร่วมสมัยชั้นเดียวที่มีกลิ่นอายของธรรมชาติ ขนาดพื้นที่ 30.8 ตารางวา จำนวน 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปดูกันเลย การเดินทางไปยังโครงการบ้านทองธารา โดยเริ่มต้นจากหน้าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีสุขาภิบาล 3 ถนนรามคำแหงฝั่งขาออก ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนรามคำแหงประมาณ 2.2 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสุวินทวงศ์ ขับต่อไปบนถนนสุวินทวงศ์อีก 10 กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายที่สี่แยกมหานครเพื่อเข้าสู่ถนนเชื่อมสัมพันธ์ ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนเชื่อมสัมพันธ์ประมาณ 6 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสังฆสันติสุข ให้ขับต่อไปในถนนสังฆสันติสุขอีก 3.4 กิโลเมตร ให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยสังฆสันติสุข 40 อีกประมาณ 230 เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ ถึงแล้วจ้า โครงการบ้านทองธารา
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management